ล่าสุดหลังเวทีครับ
ยิ้มยิ้มแม่มาสั่นที่แม่ต้องบอกให้สู่
น้ำท่วม
แม่หมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยนะมาแม่คอยดีใจเกินล้านเลย
เอายังกับท่านพี่น้องเออ
เออ
เปียกเบิด
ยายโตแล้วยิ้มอยู่หนาแล้วจะเป็นจังซี่
จะยืนแต่งหนาว
ครับพี่น้องครับนะครับเป้าเขามากนะครับฝนใกล้หยุดแล้วนะครับ
มาหอดเนาะ กองพับแต่งหน้า
ขอทำความเข้าใจกับพี่น้องว่าชุดการแสดงบางชุดนะครับ
กองกองเครื่องสำอางกอง กองขนตา
ที่ไม่ได้รับความเสียหายผลลงผลไทยอาจจะบริใส่ขึ้นมา
ลอยไปน้ำน้ำอยู่บริษัทเอาอย่างกับท่าน
แล้วก็ไฟแสงสีนะครับมันเอาไม่ทันจริงๆแต่การแสดงสีดำเนินไปนะครับสีเสียงอาจจะเอ่ออาจจะว่าเต็มรูปแบบปานใดพี่น้องคงสิเข้าใจเนาะแต่ว่าศิลปินของเราเต็มที่ที่เอาบนเวทีใส่ของเสียงพี่น้องผู้ที่สูน้ำกันสอดแจ้งเร็ว
กองเก๋อกองอย่าง เหมือนเราตั้งอยู่บนน้ำเลยทุกคน ไปใส่เกิบบูเหรียญนะครับ หลังเวทีครับ
เมื่อนี้ครับเก็บโมงเศร้ากันพี่น้องวันนี้หมอลำบ่เลิกครับ
คือมันเอาอะไรไม่ทันจริงๆ
แปดโมงเช้า
วันนี้วันนี้เอง
เดี๋ยวอีแม่มาแล้วสิจ้างต่อ
ครับ
ขอบคุณใจภาพคุณแม่คุณแม่เพ่ง
คุณ น้ำท่วมขึ้นมาได้สั่นหนึ่ง
นะ
สภาพเป็นไม่ติดตาผมขาผม
เออธรรมดาที่แม่ไปลุยดีใส่หอดเดือดพูดมากนะครับวันนี้นะครับขอบพระคุณมากมายนะครับขอบพระคุณคณะผู้จัดงานนะครับคณะผู้นำทุกท่านนะครับท่านคุณพ่อนายกด้วยนะครับท่านคุณพ่อนายกทรงศักดิ์นะครับแล้วก็พี่ชายครับพี่เอ็ดดี้นะครับสจเลิศศักดิ์มือนี้เดี๋ยวอีกจักหน่อยเพิ่นอาจจะขึ้นมาพบปะ
โอ้ย ใส่ใส่เกือบเยอะ ย่านไฟหัว ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ครับตกแบบเล็กๆค่อยๆเขาเรียนได้แล้วครับตอนนี้
สจแม่
เป็นแต่ร้อยเหรียญดีเว้ย
นะ เอาใจแบบเมียเล่า
นี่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 
มา
เป็นยังไงเงี้ยนี่
เมียเล่าหลายๆคนนี่เล่ามาแต่คนงามๆดี
ก็อยู่มองสูงมองอย่างดีแท้
ไปไหนที่หนึ่งไม่หัน
แบบบอแบบบอ
เจ้าเมียใหญ่ขึ้นเมียน้อย
นี่ไหม
ร้อยกิโลคนเดียว
น้ำท่วม
เมียน้อยลอยกุโลกนะครับ
น้ำท่วมพี่น้อง
แล้วก็ขอบคุณทีมงานแม่เป็นพันด้วยนะครับจาก ยู เอส เอ วันนี้นะครับเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์
เวทีตอนนี้ครับ
นะครับแล้วก็ปีสิบห้านี่กระจ่างไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อปีหกหกงานบุญกฐินกระโจมฟรีอีกคือเก่านะครับนะ
อยู่ที่ยโสธรครับวันนี้ บึงสุด
วัดเทพประธานพรนะครับอยู่บ้านไส้นู่นเท่านี้ล่ะแต่ว่าอยู่คนละฟัง
มันต้องลุยอย่างเดียวครับทุกคน บ่ลุยบ่ได้มันต้องลุยอย่างเดียว
นะครับเอ้ามอบเวทีนี้ให้กับพิธีกรดำเนินรายการรับพี่น้องมวลกับการแสดงของใจเกินร้อยครับ
มานาจะลงมาแล้วครับทุกคน
ขอบคุณค่ะ มามา เอา
มาแล้วมาแล้ว มันยังส่งก็ชิวแท้ ไปยุ่ใสนี่
ฮะ
ไปยุ่ใส
กูอยู่ใน ปากท่อหุ่น เกินหักเกินแน่
ไปยุ่ใส
น้ำท่วมน้ำท่วม
นั่งยุ่ใส
นั่งอยู่หุ่น
แดนเซอร์ก็เปลี่ยนชุดบ่อยก็ได้นะครับ
ท่วมคือกัน
โอ้ย สู่เขา
เอาเอาใส่ชุดเพลง
บอสลงมาแล้วครับ
เอาเอา เพลงตาตานั่งดูแล้วครับส่วนเพลงโชว์ชุดส่งกับใส่ย่างเลยก็ได้
นี่
ช่วงท้ายแล้วก็อาจจะเปลี่ยนแค่ชุดเดียวก็ได้
เราใส่มาเปลี่ยนกูถามว่าน่ะ
เกือบแล้วพี่น้อง เพิ่งเกือบแล้ว
มันลงมันลง ตาดำหน้าหน้ากูนะเพราะอะไรปานี่
พี่น้องแฟนๆท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ เสียงจากเวทีทำการแสดงของลูกหลานทีมงานหมอลำร่วมสมัย หมอลำใจเกินร้อยครับพานไทยครับ
อัน ผู้ใดบ่มีกระดาษเปียก
เอินพี่เอินน้อง สู่สถานลานเทิงครับ
กระสิเปียกฮะโอ้ย
เพื่อเป็นการตอกย้ำว่าค่ำคืนนี้หมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงปกติ
ผู้ใดบ่มีกระดาษเปียก เอากระดาษเปียกมาให้แม่
นะครับพี่น้องมาหอดมาถึงหลังจับจองมองหาหมองนางนะครับค่ำคืนวันนี้นะครับเอาพี่น้องมาเอาบุญบั้งไฟนำกันครับ
ไปแล้วครับทุกคน เร็ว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 
ใส่แต่ถุงเปล่าเป็นเดี๋ยวบ่ค่ะ
ฮะเออไม่ได้พูดแปลกๆเนาะ นางเป็นปกผิดปกติ
ส่งมาเลยนะ ตัวแม่แดงตัวแม่แดงเลย